มื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้องงัวใหญ่ งัวพ่อใหญ่บิน มาอีกแล้วพุ่นเป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากับบ่มีดอก พุ่นมันสิส้นสมบ่จัก โอ้ยมันโผดเนาะพี่น้องเนาะ มันสิส้นซ้ำนี่เบิ่งเลย ทางบ้านพ่อคำเพชรฝนตกแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ตกมานี่เป็นชั่วโมงแล้วเนาะ ตกตั้งแต่แปด แปดแปดโมงเช้าพี่น้องเอ้ย แปดนาฬิกาแปดโมงเช้าสองโมงเช้าพี่น้อง ตกถึงล่ะตอนนี้ก็ สิเข้าห้าโมงแหละสิเข้าสิบเอ็ดโมงเช้าล่ะพี่น้องเอ้ยตกสองสามชั่วโมงล่ะ ตกแห้งหลายบ้านพ่อคำเพชรพี่น้อง ฝนตกแห้งเด้อฝนตกแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ตกอ่าเอ้ย บ่ต้องห่วงพี่น้องตกแห้งหลาย ตกเอาอีหลีร้อนนี่ ว่าเป็นสังกะสีสี่โยชน์ <laughs> โพดพี่น้องไอ้ขั้นตกก็ได้ ขั้นตกก็ตกคักตกแน่ อืม หน้ามองหน้าบ้านพ่อคำเพชรนี่ก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยแล้วตกนักเขาไปเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยท่วมแล้วบาดนี่ อืม ท่วมเบิดละไส้ หน้าบ้านพ่อคำเพชรนี่ เพิ่นบ่มีหม่องไหลออกพี่น้อง แต่ก็คือขึ้นสาอยู่เลยแหละเนาะ ตกถึงแล้วได้ฝนแต่ว่า ก็คือบ่ทันเห็นท่วมเห็นหยังปานใดล่ะ หรือเพิ่นมีหม่องซึมหม่องไหลออกมาจากล่ะเนาะ เอาเบิ่งไปนี่ล่ะพี่น้องก็ตกนำนำมาอีกเบิดมือวันนี้ท่วมแน่บ้านพ่อคำเพชร <laughs> แต่ก็ท่วมเร็วบกเร็ว ตกคักตกคักพี่น้องเอ้ย ตกแห้งหลาย อันนี้ เอ้ยพี่น้อง มาเบิ่งอีกมุมหนึ่ง ฝนอันนี้คือฝน ไปได้พี่น้องเศร้าให้เศร้าหน้า ลกกาดำหน้า ใส่ปุ๋ยมันมีแห้งแล้วเนาะ <laughs> พี่น้องที่ลกกำลังลกกากำลังดำหน้าไปห้องหาน้ำมัน มีแห้งแล้วเนาะลกกาทาแล้วเด้อ ลกกา ลกกาเต็มที่โลดมื้อนี้แล้วก็ดำมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไดบานนี่ จมว่าขาดน้ำจมว่าหิวน้ำจมว่าหน้าบ่มีน้ำฝนบ่ตกเป็นได เป็นไดล่ะพี่น้องบานนี่เนาะ อ่ะ ส่วนพ่อคำเพชรบ่ว่าแล้ว ตกบ่ตกก็บ่ได้เป็นหยังพ่อคำเพชรเพราะว่าพ่อคำเพชรบ่ได้เฮ็ดให้ใส่นา บ่ได้ปลูกบ่ปลูกมันคือเพิ่น เออพี่น้อง จังได บ่ได้ปลูกบ่ปลูกมันบ่ได้ดำไร่ดำนา อืม บ่ได้จมดอก อันจมแต่ว่าน้ำโขงบ่ขึ้นหั่นละใส่เบ็ด บ่ถือปลาจมแน่น้ำโขงลดลงเนาะถ้าน้ำโขงน้ำโขงขึ้นไวก็จมอีกแล้วล่ะ ขึ้นไวแท้เพราะว่าเนาะ อ่ะ พ่อคำเพชรจมแต่เรื่องน้ำโขงขึ้นน้ำโขงลงหั่นล่ะปลาบ่กินเบ็ดและพ่อคำเพชร ของเลิก เลิกเลิกโรงเรียนแล้วก็ลงไปโค้งไปยามเบิ่งเบ็ดเบิ่ง เหียมันบ่ถือก็จมละบาดนี่พี่น้องเท่านั้นพ่อคำเพชรจม อันหน้าบ่มีน้ำนี่บ่ได้จมน้ำเพิ่นเด้อพ่อใหญ่คำเพชรนี่เด้อ บ่ได้จม อ่าแล้วแต่เพื่อนเท่านั้นเนาะ เฮ้ พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งน้ำไฟสิล่ะ ฝนนี่มันตกยามมันตกยามมันแห้งมันแล้งกับมันแห้งมันแล้งอะแท้ๆสมให้พี่น้องประชาชน ชาวบ้านชาวอันนี้เฮาเว้าเฮาว่าอยู่ดอกเนาะธรรมศาสตร์ก็ได้แต่ก็เว้าไปเพราะซ้ำนั่นล่ะ คำว่า ธรรมศาสตร์เนาะ แต่ละปีมันก็มีแล้งมีฝนตกฝนบ่ตก ถ้ามันตกละบาดนี่บ่ต้องจมบาดนี่ ท่วมอีกบาดนี่ สิมีหยัง ฝนฟ้าอากาศถ้าตกน้ำเขาน้ำเขาก็ท่วมตัว พี่น้อง มื้อนี้พ่อคำเพชรออกมา ถ่ายน้ำถ่ายฝนตกแล้วก็จมน้ำพี่น้อง จมแท่นพี่น้องเศร้าไห้เศร้าหน้าเฮา ดีแห้งแล้วฝนฝ่าตกตาม ตกต้องตามฤดูกาลบางคนก็กล้าบังพะนะ ฝนบ่ตกจักเทื่อสีดำก็บ่ได้ดำ อ่าบาดนี้มันมาเลยพี่น้องเอ้ยดีใจนำมีแห้งนำสุ่มซ้ำเย็นสบายละบาดนี้ ส่วนพวกเอาหญ้ามันใส่ปุ๋ยมันเด้อ เป็นได้ ใส่ปุ๋ยมันแล้วฝนตกมาใส่พอดีพอดีปุ๋ยละลายเนาะ ปุ๋ยละลาย ดีใจนำอยู่พวกเอาหญ้ามันแล้วก็ใส่ปุ๋ยมันแล้วเนาะฝนตกนั่นนี่เอาหญ้าก็ง่ายได้พี่น้องเฮาดึงจวดจวดจวดไปโหลดเนาะมันสุมมันดินหนุ่มดินนวล พอก็เพชรจม จมเรื่องฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเฮามีแห้งแล้วพวกเศร้าให้เศร้าหน้าเฮา สบายสบายละบาดนี้ดำ บาดนี้บ่ต้องสูบเด้อน้ำมันเด้อ พี่น้องเอ้ย บ่ต้องสูบน้ำบาดนี้ดำอย่างเดียวไผบ่มีน้ำไผจมว่าฝนบ่ตกหันดำอย่างเดียวบาดนี้ <laughs> ตัวเนาะตกมาเลยเด้ เด้พี่น้อง ตกนำตกนำเขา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  กะสิท่วมตัวเนาะ อืมมีหมองไหลออกอยู่อยู่แจนั่นนะพี่น้อง แจตัวนั้นมีหมองไหลออกอยู่แต่ว่ามัน ค่าเงากระถินมันพอคำเพชรซับบ่ได้มันค่าค้อนใหม่ค้อนยัง เดี๋ยวจังสิเบิ่งมันพี่น้อง ถ้ามีหมองไหลอยู่พอคำเพชรเห็นแหละมีหมองไหลออกอยู่ไปซองเบิ่งเนาะ ตกนำบ่เศร้าจักเทื่อหลายก็ขึ้นตัวน้ำเนาะ น้ำโค้งก็ขึ้น น้ำโคกก็ขึ้น <laughs> เด้อพี่น้องเด้อน้ำโขงก็ขึ้นเร็วพี่น้อง อืม ไปมีเรือมีหยังลงไปเบิ่งเด้อฝนตกน้ำนำเขาเรือล่มเด้อพี่น้องเอ้ย เรือล่มเด้ น้ำโขงก็ขึ้นเร็ว ฝนก็ตกตั้งแต่สองโมงเช้าพุ่น อืม น้ำในเรือก็หลาย มีโอกาสล่มเด้อครับ อันส่วน เพื่อนพ่อคำเพชรบ่เว้าดอกตกแน่เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็ สิท่วมโลดดอกพี่น้องเอ้ยนะ ครับ ฝนไหนอันพี่น้อง ฝนตกได้เดียวนี่หันได้ทั้งบ้านพี่น้องเป็นจังไดดี ถ้าบ้านพ่อคำเพชรนั่นตกนำตกนี่ตกดีในมื้อนี้ได้บ่ว่าตกดีมาหลายมื้อเด้อพี่น้อง <laughs> ถ้าก็ตกดีมื้อนี้ละ นำลงมาแต่เช้า มันสิค่ำอีหลีดิเนาะมันสิตกฮอดค่ำเด้อครับนี่เด้อ สิตกฮอดค่ำมาละพ่อคำเพชรเบิ่ง เรื่องท่วมนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง อ่าเรื่องท่วมบ่ต้องห่วงที่ถ่ายให้เบิ่งนี่บ่ว่า อัน อีหยังได้ถ่ายให้เบิ่งแบบว่าอัน ตลกแต่ยังไปนั่นล่ะพี่น้องเนาะบ่ได้ว่าให้ซีลงซีเรียสบ่ได้ว่า อิหยังแต่ว่ามันท่วมมันก็บ่ได้ท่วมถึงดอกมันก็มีหม่องไหลออกอยู่เดี๋ยวมันก็ไหลออกไปนำ แต่ว่าเว้าเรื่อง มันไหลซ่าเนี่ยมันก็มีไหลซ่าอยู่แต่ว่ามันก็ยังไหล เพราะท่วมบ่ซ้ำนี่ละ ท่วมมันซ้ำนี่ละก็บ่หลวงบ่หลายหยังดอกพี่น้องเรื่องปกติเนาะ ปกติพี่น้องอ่าบ่ต้องไปซีเรียส เออเป็น อยากอยากถ่ายให้เบิ่งซื่อล่ะพี่น้องบ่แม่นประจานตัวเองได้ บ่แม่นเอ้ย บ้านบ่มีหม่องทางน้ำไหลออกบ่แม่นมีอยู่ แต่ว่าอยากให้เบิ่งซื่อว่าตกเล็กๆน้อยๆก็ท่วม ฮ่าฮ่า อย่าไปซีเรียสนำพ่อคำเพชรเด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็ตกอีหลีเด้อมื้อนี้นำเขา นำลงมา ซ่อนพวกดำไห้ดำหน้าเนาะ ซ่อนเพิ่นแล้วดำหน้าแข่งฝนมีแห้งแล้วเนาะ ผู้ใดดำไห้ดำหน้าในช่วงนี้เนาะพี่น้อง อ่าหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน แต่ว่าส่วนมากอะบ่ค่อยดำกันดอกคู่มือมีแต่หว่านเอาเนาะหว่านกัน หว่านก็ดีส่วนนี้เขากำลังปงกำลังแตก ท่วมหลังนกของนกเขาหรือว่าสูงกว่าหลังนกเขาล่ะพอดีหญ้าบ่ปงเนาะพี่น้องเนาะ เออดีใจนำพี่น้องชาวไร่ชาวนา ชาวสวนมันส่วนสวนยางนี่บ่ได้กรีดดอกแมลงนี่ สวนยางบ่ได้กรีดดอกพี่น้อง <laughs> ฝนตกแน่นี่พวกสวนยางบ่ได้กรีดยางดอกนอนสบายเนาะพี่น้องเนาะ